คุณครูนั้นมาโรงเรียน มาเตรียมการสอนในยุคโควิด ไม่เหนื่อยเลยสักนิด อยากเห็นหน้า อยากให้อุ่นใจทุกวัน ครูนั้นเตรียมสอนทุกเวลา รู้ไหมว่า มันคือความสุขในใจ เราได้จับมือก้าวไปพร้อมกัน หัวใจครูนั้นสุขอยู่ทุกเวลา ครูยังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาที่ครูนั้นต้องสอน แม้ตัวห่างกันยังต้องได้ความรู้ ครูเตรียมสอน พวกหนูอยู่ พวกหนูรู้ไหม คิดถึงรู้ไหม นักเรียน คิดถึงนักเรียน จังหู ครูยังคงเฝ้าอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนของเราพร้อมแล้วตอนนี้ เพื่อนักเรียนคนดีพวกเราเท่านั้น เตรียมตัวเรียนออนไลน์กันนะนักเรียน
ถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวน้องจะเป็นคนแชร์เรื่องเกมว่าเออทำยังไงใช้เกมอะไรหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรที่แบบเอาไปใช้ได้
แล้วมันน่าจะนานว่าจะแต่งตัวด้วย แล้วก็ใช้ใช้ครูนี่แหละเป็นสื่อในการ
แต่ละคนจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับในในความถนัดของแต่ละคนก็เหมือนนักเรียนก็มีความถนัดของแต่ละคนเหมือนกันครูก็ มีความถนัดของแต่ละคนแล้วก็มาคุยกันว่าคนนี้ถนัดอะไรช่วยเหลือกันเป็นทีมฮะว่าเฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้นะเดี๋ยวก็จะมีฝ่ายอย่างที่ พี่แก่นนะครับก็จะเขาก็จะเก่งเรื่องของ การ search ข้อมูลการใช้เทคโนโลยีการต่อพ่วงอุปกรณ์
โอเคนะครับทีนี้เรามาเลือก เริ่มต้น เมื่อกี้เราใช้อยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ยังเข้าอยู่ไหม
เข้าอยู่
สวัสดีครับผมครูแก่นสุรศักดิ์พุทธเพชรนะครับเป็นครูกลุ่มสาระศิลปะ สอนในสาระวิชาดนตรีสากลโรงเรียนละแมวิทยาครับผม
ไม่สู้ค่ะยอม <laughs> เจอแก้ววันนี้ยอมเลยใช่ไหม
ตั้งวงกับ
ถูกต้องค่ะหงายแล้วก็มีจีบพิเศษขึ้นมาคือจีบปลกข้าง
ครูไก่ครูเทียจะเป็นลักษณะ performance performance ในการ ในการนำเสนอนะครับในการนำเสนอการ ให้นักเรียนสนใจจะมีการคิดธีมต่างๆในแต่ละวันนะครับ
ดีเจไก่พริกแกงวันนี้ได้แต่งมาเป็นพี่แก้วหน้าม้านะคะ สวัสดีค่ะครูไก่ นางสาวจุรีพรมนพลัดคุณครูโรงเรียนละแมวิทยาจังหวัดชุมพร สอนในสาระนาฏศิลป์ไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเทียเป็นคุณครูดนตรีไทยโรงเรียนละแมวิทยาค่ะ
สวัสดีครับผมครูแบงค์ พัฒนาชัยสวัสดิ์ภัยรักษ์นะครับสอนวิชาทัศนศิลป์โรงเรียนละแมวิทยาครับผม
การทำงานเป็นทีมก็คือเหมือนถ้าเราเปรียบเหมือนนกใช่ไหมคะ ถ้านกอ่ะบินไปตัวเดียวอ่ะมันก็บินไปได้ไม่ไกลอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันบินไปเป็นฝูงอ่ะ เหมือนจังหวะที่ตัวนึงเหนื่อยอ่ะ มันจะมีอีกคนนึงมาช่วยเสริมแรงให้มันบินไปได้ไกลขึ้น มันก็เหมือนกันกับพวกเราที่ทำงานเป็นทีมอะค่ะ
เช็คเสียงนะคะ test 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 test
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวครูแก่นก็จะเข้าไปอีก ไอ ดี นึงนะคะ เพื่อที่จะดูความ smooth ว่าเวลานักเรียนดูเนี่ยได้เสียงคุณครูชัดได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนหรือเปล่า เวลาที่ครูไก่สอนปฏิบัติเนี่ย แสดงท่ารำอะไรต่างๆนะคะ จะสามารถแบบมองเห็นได้ชัดไหมนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราก็มาเป็นเบื้องหลังนะคะ วันนี้ครูแก่นนะคะ ก็เซตเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปอีกหนึ่งรหัสนะคะ ที่เข้าไปเรียนด้วยกันในวันนี้นะคะ แต่ว่าปกติเนี่ยของหมวดเราก็คือแยกกันสอนนะคะ ก็คือเราจะเซตแล้วก็ทดสอบไว้แล้ว แล้วก็แต่ละคนก็คือสอนในรายวิชาของตัวเอง แต่ว่ายกเว้นว่าเวลาที่มีงานที่เป็นการปฏิบัติ หรือว่าเป็นไลฟ์สดที่จะต้องมีคนช่วยดูเบื้องหลังอะค่ะ ก็จะมาช่วยกันแบบนี้นะคะ
อะไร
เข้าตรง
นี่ก็คือการจีบแล้วก็การตั้งวง แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเข้ามาในห้องด้วยนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้เห็นถึงเบื้องหลังการแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวไปแล้วนะคะ วันนี้ครูไก่จะสอนในเรื่องอะไรเอ่ยดูจากหน้าเรื่องอะไรเอ่ย เราจะเรียนกันในเรื่องของภาษาท่านะคะ ซึ่งวันนี้ครูไก่ก็เนรมิตตัวเองเป็นนางรำสมัยโบราณค่ะ รอเรียนกันนะคะ ให้เราเอาทั้งสี่นิ้วชี้กลางนางก้อยชิดกัน เอาชี้กลางนางก้อยบังคับให้ชิดกันของใครนิ้วก้อยเจ้าห่างอยู่ก็เอากลับมา
สาม สวัสดีค่ะชื่อนายนวนิชเดชสุวรรณชื่อเล่นชื่อน้องกาโอมเรียนในรายวิชานาฏศิลป์ไทยครูผู้สอนชื่อคุณครูจุลีพรบุญพัฒน์ค่ะคุณคุณครูไก่ก็เออปกติในโรงเรียนก็เป็นคนเฮฮาปกติอยู่แล้วแบบทักทายเออแกก็มีจริตกระเทยอ่ะแบบลูกสาวแบบนี้มันก็ทำให้เราอะรักแกมากขึ้นแล้วก็ยิ่งเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นแกแต่งตัวเป็น
นะคะ อ่าทีนี้วงมีอยู่สามระดับวงที่หนึ่ง
ตัวละครนี้บ้างตัวละครนู้นบ้างแล้วมันก็ทำให้เราแบบอยากเข้าเรียนทุกวันแบบนี้ค่ะใช่
อย่ามัวรอช้ากลางมือ งอศอกสบายนิ้วขึ้นไป งอศอกสบายนิ้วขึ้นไป
คือตอนที่หนูรู้ว่าวิชานาฏศิลป์ต้องมาเรียนออนไลน์ค่ะหนูรู้สึกแปลกมากเพราะว่ามันไม่ควรที่ว่าจะเป็นไปได้เพราะว่าวิชานาฏศิลป์ต้องเอ่อเป็นวิชาที่ต้องสอนกันตัวต่อตัวค่ะถ้าเกิดมาสอนออนไลน์หนูก็งงว่ามันจะสอนกันยังไงมันจะ ดัดมือดัดอะไรกันยังไงค่ะแต่พอมาเรียนกับครูไก่มันเปลี่ยนไปค่ะครูไก่ สอนเด็กทำกิจกรรมสอนต่างๆครูไก่สอนสนุกแล้วก็ทำให้หนูรู้ค่ะว่าเรียนนาฏศิลป์ออนไลน์มันก็เรียนได้แล้วก็ไม่เครียดเหมือนที่หนูคิดค่ะ
ตรงกับเนื้อหาที่จะสอนในวันนี้นะคะ
ก็กังวลนิดนึงค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ที่โรงเรียน คนไหนไม่เข้าใจเราสามารถ ตัวต่อตัวได้เลย สอนให้เห็นตัวตัวตัวยกมือให้ทำจีบให้ดูได้เลย แต่ว่าพอเข้าระบบออนไลน์เนี่ยคือนักเรียนจะต้องมีความตั้งใจเป็นพิเศษ ครูก็จะต้องมีความพยายามเป็นพิเศษ นอกจากจะทำให้ดูแบบนี้แล้ว เป็นการเช็คว่านักเรียนเข้าใจไหมส่งคลิปไปอีกทีนึงพอส่งคลิปไปอีกทีนึงเพื่อนักเรียนเข้าใจอีกก็ส่งแบบทดสอบไปให้ทำอีกทีนึงเพื่อนักเรียนเช็คความเข้าใจของนักเรียนจริงๆอะค่ะมันมีทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติค่ะทฤษฎีก็เช่น ประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์นาฏศิลป์มีกี่ประเภทอะไรแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของปฏิบัติก็จะเป็นภาษาท่า นาฏยศัพท์ตั้งวงจีบแบบนี้นะคะแล้วก็มีรำวงมาตรฐานเป็นท่ารำเบื้องต้นที่นักเรียนจะต้องสามารถปฏิบัติได้ค่ะแล้วก็สามารถไปสร้างสรรค์เป็นชุดการแสดงอื่นๆได้ค่ะ
เอาชี้กลางนางก้อยบังคับให้ชิดกันของใครนิ้วก้อยเจ้าห่างอยู่ก็เอากลับมา
อย่างหนึ่งคืออาจารย์เป็นคนที่สนุกค่ะ เรียนแล้วมีความสุขค่ะทำให้เด็กสนุกสนาน อาจารย์ก็จะมีสิ่งที่ว่ามาเซอร์ไพรส์ให้เด็กอยู่ทุกคาบค่ะ
ก็จะมีการสอนตั้งวงอ่าตั้งวงเหมือนในเนี้ยก็คือบอกคุณคุณครูไก่ก็จะบอกว่าวงมีกี่ระดับวิธีการเอ่อ ใช้มือวิธีการเนี่ยนะครับต้องทำมือยังไงวงมีกี่ระดับมีระดับ
อย่าลืมว่า
วงบนวงกลางแล้วก็วงล่างแล้วก็จะมีจีบจีบหงายจีบคว่ำอะไรประมาณนี้ครับ
ก็จะเรียกว่าวง
ก็คือจะเป็น
ราของภาคใต้เรา
ตรงนี้ การตั้งวงบน วงกลางแล้วก็วงล่างประมาณนี้ครับ
วงบนเอาทุกไอ้ทุกคนกางแขนออกสองข้างอ่า กางแขนออกสี่นิ้วเรียงชิดกัน สี่นิ้วเรียงชิดกัน
ปกติก็เป็นคนที่เอ่อเรียนชุมนุมนาฏศิลป์กับคุณคุณไก่อยู่แล้วอะค่ะก็ก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ใช่มันก็กล้าแสดงออกอยู่แล้ว เหมือนกับในเรียนในห้องก็เป็นเพื่อนของตัวเองทั้งนั้นปกติในห้องเอ่อเรียนปกติหนูก็ เซิ้งรำอยู่ปกติอะค่ะกับเพื่อนมีรำคู่รำหมู่รำเดี่ยวแบบเนี้ยคือ ก็จะอยู่กับเพื่อนแต่เหมือนกับเรียนออนไลน์แล้วก็อยู่ในห้องรำอยู่คนเดียวมันก็รู้สึกแปลกๆ <laughs> เหมือนกับพ่อแม่มาเห็นแบบเนี้ยพ่อแม่ก็จะงงอยู่ดีๆลุกขึ้นรำแบบเนี้ย
ลูกได้นะสามนิ้วที่เหลือกรีดเหมือนใบพัดเราจะเรียนในเรื่องใหม่ในเรื่องของนาฏยศัพท์นะคะเรา
ไอเดียต่างๆเนี่ยครูไก่คิดว่าศาสตร์ทางด้านความกล้าแสดงออกเนี่ยค่ะมันมันอยู่ในสายเลือดของคุณครูนาฏศิลป์อยู่แล้วอะค่ะก็คือกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วค่ะก็เลยก็เลยมองว่าในเมื่อเรามีศาสตร์ที่เราถนัดอยู่แล้วอะค่ะเราก็นำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์เพราะว่าถ้านักเรียนได้เห็นภาพแบบนี้การที่เราบรรยายไปอย่างเดียวเนี่ยบางทีนักเรียนก็อาจจะฟังไปฟังไปแล้วก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ถ้าเรามี ให้ดูเลยมีเป็นภาพให้ดูเลยเนี่ยนักเรียนก็จะ ก็จะเข้าใจมากขึ้นเหมือนการแต่งแต่งตัวแต่งหน้าของครูไก่เนี่ยไม่ใช่ว่านึกจะแต่งก็แต่งได้นะคะเหมือนครูไก่ก็จะดูว่าวันนี้เราสอนในเรื่องอะไร และเราจะแต่งเป็นตัวละครอะไรเพื่อโยงเข้าบทเรียน
จะแต่งตัวค่ะ เป็นรูปแบบต่างๆเงาะป่าบ้าง แก้วหน้าม้าบ้างค่ะ ที่ครูไก่ให้แต่งตัวค่ะ เพราะจะให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่ครูไก่สอนค่ะ เพราะว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับการรำการเรียนแบบนาฏศิลป์ไทยทุกประเภทค่ะ
ครูไก่ตอนสอนครูไก่จะสอนเอ่อไม่นอกเรื่องค่ะแล้วก็สอนให้เด็กสนุกค่ะแต่ว่าจะเข้มงวดค่ะ แต่เมื่อเอ่อไม่ได้อยู่ในเวลาสอนแล้วแกก็จะแบบ เหมือนพี่น้องเพื่อนคนหนึ่งของนักเรียนเลยค่ะปรึกษาได้ทุกอย่างค่ะ
ชอบ การที่ แกแต่งตัวแล้วก็มีเพลงมีเกมให้เล่น สนุกสนานไม่น่าเบื่อไม่เครียด
ชอบการ entertain แล้วก็ชอบการที่ว่า ทำให้นักเรียนทุกคนแบบ มีความสุขอะครับคือแบบประมาณว่าคือพอเราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเข้ามาเรียนกับของวิชาครูไก่อะครับนั่นแหละครับคือก็คือจุดเด่นอยู่ตรงนี้อะครับ
ชอบการเอ่อการวิธีการสอนของแกค่ะเหมือนกับ เข้าเข้ามาในนั้นก็ไม่เหมือนกับแบบสอนไปแบบอธิบายอธิบายแล้วก็ให้ทำงานแบบจบแกก็จะเข้ามาแล้วก็มีมี เอ่อเพลงให้เอ่อร่วมกันร้องบ้างแคปชั่นให้แบบช่วยกันตอบอะไรแบบนี้ทำให้เราเรารู้สึกแบบไม่น่าเบื่อในการเรียนนะคะ
มีแคปชั่นมาฝากเหมือนเดิม ซึ่งครูจะไม่น่ารัก แต่ถ้าลองทักจะรักทั้งคืนนะจ๊ะ
ในคาบของของของครูนะคะ คิดว่าสิ่งที่เจ๋งที่สุดก็คือรอยยิ้มของนักเรียนค่ะ ความสุขของนักเรียนที่เข้ามาพอเข้ามาถึงปั๊บพอครูไก่เปิดกล้องปั๊บเด็กจะฮาทันทีเด็กจะโอ้โหครูไก่วันนี้สุดยอดเลยแต่งหน้านี้มานี่นั่นทำไมแล้วแล้วคุณครูก็เหมือนจะบอกว่าเดี๋ยวรอดูว่าครูแต่งเนี้ยเพื่ออะไรก็เหมือนว่าสร้างความท้าทายให้กับเด็กค่ะเด็กๆก็อยากรู้ว่าวันนี้เราจะเรียนในเนื้อหาเรื่องอะไร
ในวันนี้ก็คือการจีบแล้วก็การตั้งวง อ้าวถ้าฟันตูนแล้วคุยแหลงปลือล่ะครูก็พูดไม่ได้หนาวแล ไม่ฟันไม่ทูนก็ได้แต่มีท่าม้ามาให้ตัวเล่ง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 
ผลตอบรับก็เด็กมีความชื่นชอบนะครับในการเรียนหลากหลายนะครับสาระเช่นนาฏศิลป์นะครับคุณครูไก่ก็มีการแต่งกายในรูปแบบของตัวละครในวรรณคดีที่เรียนนะครับคุณครูแบงค์มีการสาธิตและก็นำ ศิลปะในสมัยต่างๆยุคสมัยต่างๆให้เด็กได้ดูหมายถึงว่าจะเรียนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านสื่อโซเชียลมีเดียคุณครูเทีย
ในโลกมนุษย์อ่ะต้องใช้แสงสว่าง แสงสว่าง
สอนดนตรีไทยเหมือนกับว่าเราสามารถสื่อสารกับเด็กได้ได้ได้ทั่วถึงสำหรับนักเรียนในยุค ออนไลน์นะครับก็เด็กจะรู้สึกว่า ถ้าเขาตั้งใจที่จะเข้ามาเรียนครูตั้งใจที่จะสอนเต็มที่นักเรียนก็จะไม่มี รู้สึกว่ามันไม่มีส่วนที่ขาดนะครับมันเติมเต็มให้กันและกันทั้งคุณครูทั้งนักเรียน ครับ ข้อเสียงตอบรับนักเรียนก็ชื่นชอบในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระศิลปะเพราะว่าสาระศิลปะของเรานะครับเป็นสาระที่มีความบันเทิงเสียงเพลงสนุกสนานนะครับมีการวาดภาพร้องเล่นเต้นรำนะครับก็ตรงนี้นักเรียนเรียนคณิตวิทย์ภาษาไทยวิชาต่างๆที่เป็นวิชาหลักรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับมาผ่อนคลายกับสาระศิลปะเราก็เป็น สื่อ นะครับสาระหนึ่งที่ให้นักเรียนได้มีความสุขหรือผ่อนคลายกับการเรียนออนไลน์ครับผม
จุดที่ดึงเด็กมากที่สุดก็คือเรารู้จักเล่นในสิ่งที่เด็กสนใจค่ะเหมือนอย่างตอนเนี้ยเหมือนของครูเทียเรายอมรับเลยว่าเด็กรุ่นใหม่เขาเก่งเรื่องโซเชียลใช่ไหมคะสิ่งที่เขาอ่ะอยากจะแบบเอาไปอวดอ่ะว่าเฮ้ยครูคนนี้เจ๋งอ่ะมันคือการที่เขาเรียนแล้วเขาไปลง story ได้อ่ะหรือแบบการที่เขาเรียนแล้วเขาแบบเฮ้ยฉันมีแคปชั่นอ่ะวันเนี้ยเรียนเสร็จแล้วฉันมีแคปชั่นเขาก็จะแบบเหมือนอย่างครูครูไก่แต่งตัวใช่ป่ะคะเขาก็จะแบบพอพอเรียนเสร็จปุ๊บเขาจะส่งคลิป TikTok กลับแล้วอาจารย์วันนี้หนูทำคลิปแล้วอาจารย์อย่างเท่เลยแบบก็คือแบบเหมือนได้คะแนนความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ศิลปะเข้ากับสื่อเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้ค่ะ
เฝ้าติดตามดูการเรียนการสอนของครูกลุ่มสาระศิลปะนะครับซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งกลุ่มนะครับเป็น ครูที่มีไฟแรงนะครับคุณครูก็ เริ่ม คิดหลากหลาย การ สื่อของศิลปะก็เป็นความหมายอย่างหนึ่งนะเช่นตัวละครหรือว่าท่าทางการขับร้องฟ้อนรำอะไรต่างๆการวาดการสาธิตก็ถือว่าทำให้ผู้เรียน ได้ สนใจได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติจริงนะครับ
งอศอกส่งปลายนิ้วขึ้นไปอันที่สองคือวงกลางเอาทุกคนกางมือออกไปเอง เติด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 กางมือออกไป
เมคาคิดว่าการที่ว่าเราได้เรียนออนไลน์แบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ต่างๆไปได้เยอะเยอะแยะมากมายเลยครับก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับ
ก็อยากให้คุณครูทุกท่านสู้ๆแล้วก็สอนน่ารักน่ารักอย่างนี้ไปนานๆ
ก็ขอขอบคุณครูไก่ให้กำลังใจครูไก่แล้วก็ให้ครูไก่สู้ๆพยายามแต่งตัวมาทุกวันให้พวกเราได้มีสีสันในการที่จะเรียนของครูไก่แล้วก็เป็นการให้ครูไก่แต่งหน้ามาทุกวันนะคะก็ ขอบคุณแกที่พยายามให้พวกเราแบบ เข้าใจวิชานาฏศิลป์มากขึ้นพยายามแต่งตัวพยายามแต่งหน้าทุกๆวันเพื่อจะให้พวกเราเนี่ย ตั้งใจเรียนเข้าใจเข้าเข้าเรียนมากขึ้นของวิชาของแกค่ะแกพยายามจริงๆอยากให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ค่ะ
ก็ขอให้ครูไก่สู้ๆค่ะแต่งตัวให้เด็กมีความสุขแบบนี้ต่อไปค่ะ เพื่อที่ให้เด็กมีกำลังใจในการเรียนค่ะ
หนูก็อยากจะขอบคุณคุณครูไก่แล้วก็คุณครูทุกคนด้วยนะคะที่ว่ายัง มีความพยายามสอนดูแบบดื้อบ้างอะไรบ้างพวกนี้ค่ะแต่ว่าท่านก็ยังใจเย็นแล้วก็สอนอยู่ต้องขอบคุณแล้วก็บอกให้คุณครูสู้ๆค่ะ
ชาและทีตรงหลัง ชาและที
ครับก็อยากให้ครูที่สอนออนไลน์อยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครูทุกคนบางทีมันอาจจะลำบากนิดนึงบางคนอาจจะ เอ้ยมันจะยุ่งยากยังไงไหมก็ลองลองทำดูก่อนครับมันไม่น่าจะยากเกินความสามารถของคนถ้าเราคิดจะทำนะครับ เด็กทุกคนหรือว่าครูทุกคนนะครับถ้าผมว่าถ้าเราคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามีความตั้งใจอย่างน้อยสุดท้ายมันต้องทำได้อยู่แล้วครับ
อนาคตของเด็กนะคะอยู่ที่ความใส่ใจของครูค่ะก็พวกเราทุกคนอ่ะมีความใส่ใจอยู่แล้วแต่ว่าลองก้าวออกมาจากกรอบเดิมๆของความเป็นครูแบบเออคุณครูระเบียบหรือว่าแบบแต่งตัวแบบแพลตฟอร์มเดิมๆต้องยูนิฟอร์มตลอดอะไรเงี้ยค่ะลองลองลองเอ่อกำจัดกรอบที่เราจำกัดตัวเองแล้วก็ลองมาสนุกสนานในความเป็นเป็นเป็นครูยุคใหม่เอ่อเป็นครูออนไลน์อะค่ะเราออนไลน์แล้วเราต้องไม่ไม่แค่ใช้เทคโนโลยีค่ะตัวเราเองก็ต้องแบบปรับปรุงให้มันสดใหม่ทุกวันด้วยประมาณนี้ค่ะ
โควิดจะอยู่กับเราไม่นานนะครับแต่ประสบการณ์จะอยู่กับเราตลอดไปครับ เป็นกำลังใจให้ครูไทยและเด็กไทยในยุคสมัยออนไลน์ครับผมสู้ๆครับ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนครูทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังสอนออนไลน์อยู่ณตอนนี้นะคะ เหมือนเหมือนเหมือนที่ครูไก่พูดไปก็คือให้มองเรื่องการสอนออนไลน์ให้เป็นเรื่องสนุกนะคะ ให้มีความสุขกับมันนะคะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เรามีความสุข เราจะทำมันนาออกออกมาได้ดีมากค่ะ สู้ๆนะคะ
สุดยอดมากค่ะ
ซ่อนร่อยมาร์ค
ร่อยอย่างแรง
รอยสังหู
ถ้าจะมองว่าครูไก่เจ๋งตรงไหนครูไก่คิดว่าครูไก่เจ๋งตรงที่สวยค่ะ สวยก็คือสวยสก็คือสดใสค่ะวว่องไวย ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ
ครูครูจานเจ๋ง
ครูครูจานเจ๋ง
เจ๋งค่ะ